สำหรับใครที่อยากอยู่ Jetstar เนาะก็ต้องศึกษาข้อมูลของสายการบินเอาไว้ เพราะว่าเวลาที่เราจะไปสมัครที่ไหนก็ตามเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ข้อมูลสายการบินเนี่ยนั่นก็แปลว่าเราไม่ได้อยากอยู่ที่นั่นจริง ๆ ดังนั้นวันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของ Jetstar ว่าน้องต้องรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับสายการบินนะ Jetstar เนี่ยเป็นสายการบินของออสเตรเลียนะ ซึ่งเขาเป็นบริษัทลูกของ Qantas อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เขามีบริษัทอยู่ที่ออสเตรเลีย แล้วก็อยู่ที่นิวซีแลนด์ แล้วก็ destination ของเขานะเขามีroute บินที่มากกว่า 30 ประเทศเลยค่ะ ทั้ง domestic แล้วก็ international ทีนี้ในส่วนของ aircraft ของเขาเนี่ยมี aircraft Airbus A321 neo นะ แล้วก็ 787 Dreamliner นะคะ แล้วก็ Airbus A320 แล้วก็ A321 นะคะ คือเวลาที่เราจะอยู่สายการบินเนี่ยเราต้องศึกษาว่าเขาใช้ aircraft อะไรด้วย แล้วก็ในส่วนของสโลแกนของสายการบินเขาเนาะก็คือว่า all day every day low fare ก็คือไม่ว่าจะวันไหนก็ตามเนี่ยเขาอยากจะ operate ราคาตั๋วเครื่องบินเนี่ยที่ค่อนข้างราคาต่ำ แล้วก็เขามีvision ของเขาด้วยนะคะ ก็คือว่า make the world more accessible ถ้าหาไม่ได้ก็รอครูฝ้ายในคลิปถัดไปได้เลย น้องสามารถกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกด subscribe นะคะ ครูฝ้ายก็จะไปหาน้องทันทีที่ต้องการค่ะ